รถ Honda City หนึ่งจุดห้า เอส วี คันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบ ค่ะ ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ถูกสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะ วันนี้มาพบกับน้องนิสาที่ร้าน ซันออโต้เซ็นเตอร์นะคะ เรามาดูรายละเอียดของน้องคันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เป็นรถ Honda City หนึ่งจุดห้า เอส วี นะคะ รถปี สองพันสิบ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทค่ะ วันนี้มีโปรส่วนลดมูลค่า สามหมื่น บาทด้วยนะคะ ราคาจะเหลือเพียงแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ด้วยนะคะ ยังไม่พอค่ะ น้องเขานั้นเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ยังได้โปรโมชั่นแถมฟรียางใหม่ ยังได้กระจังหน้าสวยๆเท่ๆแบบนี้มาเลยค่ะ ยังมีไฟตัดหมอกให้ลูกค้าไปด้วยนะคะ แถมยังมีชุดแต่งรอบคันมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทให้กับลูกค้าไปด้วยค่ะ และรถคันนี้นะคะ ยังมีเซ็นเซอร์ทางด้านหลังด้วยค่ะ แล้วเรามาดูภายในของรถเขากันบ้างนะคะ เบาะของเขานะคะ เป็นเบาะหนังค่ะลูกค้าค่ะ ด้ายเย็บของเขาก็ให้มาเป็นสีดำเช่นกันค่ะ คอนโซลด้านหน้านะคะ หนูบอกเลยว่า เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ ยู เอส บี ได้ค่ะ แล้วก็ยังสามารถใส่ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะ ยังไม่พอค่ะ แอร์ของเขาเป็น Air on the Rock ค่ะ รถ Honda City คันนี้นะคะ ยังมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ด้วยค่ะ พวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ให้มาแบบสามก้าน สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่พวงมาลัยเลยค่ะ กระจกของเขานะคะยังเป็นกระจกพับไฟฟ้าด้วยค่ะ และที่บังแดดของเขานะคะ ยังให้กระจกมาทั้งสองข้างด้วยค่ะ ที่ร้าน ซันออโต้นะคะ คัดรถสวยประกันซ่อมพร้อมขับได้ที่ ซันออโต้เซ็นเตอร์ค่ะ อย่าลืมทิ้งชื่อและเบอร์โทรมาใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ